สวัสดีครับ คลิปนี้ทีมงาน POSPOS มาแนะนำวิธีการใช้ตัว โปรแกรม EasySet นะครับในการตั้งค่าตัวเครื่องสแกนบาร์โค้ด ของแบรนด์ Newland นะครับ โดยในตัวอย่างเนี้ยทีมงานจะใช้ ตัวโมเดล Newland HR สองพัน นะครับ ก็ตัวอย่างที่จะมา ยกให้เนี่ยในวันนี้ก็คือตัวเครื่อง Newland HR สองพัน เนี่ย ใช้งานกับใช้สแกนกับบาร์โค้ดที่เป็นบาร์โค้ดลังแบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็ตัวบาร์โค้ดลังแบบนี้เราเรียกว่าเป็นบาร์โค้ดประเภท ITF สิบสี่ นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยหากได้เครื่องตัวนี้ไปจากทาง POSPOS เนี่ย เราจะสแกนบาร์โค้ดแบบนี้ไม่ได้นะครับ หรือว่า ติดยากนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะไปถึงขั้นที่สแกนไม่ได้เลยนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้ทีมงานจะมาสาธิตการตั้งค่าให้ดูนะครับ ก็การตั้งค่าเนี่ยหลักๆ เราจะทำอะไรบ้าง เราก็จะปรับเรื่องของแสงนะครับ ให้มัน สว่างขึ้นนะครับ เพื่อจะอ่านบาร์โค้ดตัวนี้นะครับ แล้วมาแต่การปรับตัวนี้ครับมันจะไปส่งผลทำให้ บาร์โค้ดที่เราใช้งานกันทั่วไปเนี่ยบาร์โค้ดแบบนี้หรือที่เราเรียกว่ารูปแบบ E E A N สิบสาม เนี่ยมันจะอ่านไม่ติดนะครับ เนื่องจากว่าพอแสงสว่างเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวบาร์โค้ดที่มันเป็นเส้น บางๆตัวนี้ครับมันมองไม่เห็น นะครับ แต่ว่าไอ้พวกบาร์โค้ดติดลังมาแบบนี้อ่ะมันจะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ ก็จะมีข้อได้ได้อย่างเสียอย่างตรงนี้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันสแกนไม่ได้ยังไงนะครับเดี๋ยว ผมจะต่อสาย ตัวเครื่องสแกนเข้าไปกับตัวโน้ตบุ๊กที่ผมเอามาใช้เซตก่อนนะครับ ก็ตัวโปรแกรมที่จะใช้ตั้งค่าเนี่ยจะชื่อโปรแกรม EasySet นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองสแกนให้ดูนะครับ ลองสังเกตจากเสียงนะครับ ถ้าเป็นบาร์โค้ดแบบนี้นะครับ มันจะสแกนได้นะครับ อ่านี่มันจะมีเสียงตอบรับกลับมานะครับ แบบนี้เนี่ยคือสแกนสำเร็จนะครับ แต่ทีนี้ตัวหน้าต่างเนี่ยผมไม่ได้เปิดให้ดูผลลัพธ์ไว้นะครับ ถ้าผมเปิดผลลัพธ์ไว้เนี่ย มันก็จะมีเป็นพวกตัวอักษรวิ่งเข้าไปนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองกับตัวนี้นะครับ บาร์โค้ดที่มันเป็นบาร์โค้ดแบบลังนะครับ เนี่ยมันจะสแกนไม่สำเร็จนะครับ ทีนี้วิธีการตั้งค่านะครับ ก็อันนี้ทีมงานมีทำเป็นตัวไฟล์ ตั้งค่าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปตั้งค่าทีละอย่างเองนะครับ ก็เสียบเครื่องสแกนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดตัวโปรแกรม EasySet นะครับ จากนั้นเนี่ยกดมาที่ตัว Online Device นะครับ กดมาที่ตัว Online Device แล้วนะครับ แถบด้านบนเนี่ยเราจะเจอว่ามันมีเครื่องสแกนอยู่หนึ่งเครื่องนะครับ ในกรณีที่เราต่อไว้สองเครื่องเนี่ย ตัวนี้มันก็จะขึ้นมาสองเครื่องนะครับ ก็ให้เราเลือกเครื่องสแกนให้ถูกต้องก่อนนะครับ กดคลิกไปที่รูปตัวนี้ครับ กดคลิก ดับเบิลคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วมันจะพาไปหน้า config ให้อ่ะเดี๋ยวผมย้อนกลับมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ กรณีที่มีเครื่องสแกน สอง ตัวนะครับ เราดูชื่อก่อน นะครับว่าเครื่องสแกนตัวไหนที่เราจะตั้งค่านะครับ อย่างอันนี้ผมเสียบไว้เครื่องเดียวเนี่ย ผมเจอเครื่องเดียว ผมก็ไม่ต้องทำอะไร ผมก็กดคลิกไปที่รูปภาพตัวนี้ได้เลย ไม่ต้องไปดูชื่อเครื่องอื่นนะครับ แต่ในกรณีที่เรามีหลายเครื่องเนี่ยเราก็ดูก่อนว่าตัวชื่อไหนที่เราจะตั้งค่านะครับ กดดับเบิลคลิกที่รูปเครื่องสแกนนะครับ แล้วมันจะพาไปหน้า config ให้ ทีนี้พอมาหน้า config นะครับ สิ่งที่เราจะทำเนี่ยหลักๆ แล้วเนี่ย ปรับค่าแสงเนี่ยมันจะมีปรับอยู่ สาม ค่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการดาวน์โหลดตัวไฟล์ config มาให้ดูนะครับ ว่าเราปรับตัวไหนกันบ้างนะครับ ผมก็จะมาทางแถบด้านขวามือตรงนี้นะครับ เลือกเปิดเลือกที่หัวข้อ Open Config นะครับ ซึ่งไฟล์ตัวนี้ทีมงานก็จะมีจัดทำไว้ให้นะครับ ให้เพราะว่ามันเป็นไฟล์ที่ทีมงานจูนมาเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องไปจูนเองหรือว่าตั้งค่าทีละ บรรทัดเองนะครับ ทีละหัวข้อเองก็ ไฟล์จะเป็นนามสกุล เอ็ก เอ็ม แอล เสมอนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นนามสกุลอื่นเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ ก็ได้ไฟล์แล้วก็กด Open นะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีบอกว่าไอตัวไฟล์ตัวนี้ครับมันจะเปลี่ยนหัวข้ออะไรบ้างนะครับ โดยดูจากตัว ประวัติการแก้ไขตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสีแดง สีแดงเนี่ยก็คือแก้ไขนะครับ มันก็จะมีหัวข้อ ไอ ที เอฟ สิบสี่ อันนี้เปิดเป็น enable ไว้นะครับ ก็คือเปิดใช้งานให้มันรองรับกับบาร์โค้ดประเภท ไอ ที เอฟ สิบสี่ นะครับ แล้วก็มันจะมีเรื่องของแสงนะครับ ที่มันจะปรับให้ชัดขึ้นละเอียดขึ้นสว่างขึ้นนะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียอย่างที่ผมได้บอกไปคือ พวกบาร์โค้ดที่มันเป็นแท่งบางๆเนี่ยมันจะอ่านไม่ได้นะครับ ก็จะมีข้อได้อย่างเสียอย่างนะครับ มันจะมี สาม หัวข้อนี้ที่เราต้องปรับจูนนะครับ ก็คือ Custom Image Luminance นะครับ แล้วก็ Minimum Maximum Exposure Time นะครับ แล้วก็ตัว Gain Parameter นะครับ พวกค่าพวกนี้เราจะต้องจูนเองทั้งหมดนะครับ แต่สำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องกับทาง POSPOS นะครับ ลูกค้าแค่แจ้งปัญหามาแล้วเดี๋ยวทีมงานเนี่ยจะส่งเป็นไฟล์ config แบบนี้ให้ นะครับ หรือไม่ก็เราก็จะส่งเป็นพวกบาร์โค้ดให้ลูกค้าไปยิงเรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากด้านล่างลงมาด้านบนเพื่อตั้งค่านะครับ ไม่ต้องมาทำแบบนี้ นะครับ แต่นี้ทีมงานทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ก็ผมดาวน์โหลดไฟล์มาเรียบร้อยแล้ว แล้วผมจะใช้ตั้งค่าตัวนี้แหละ ผม confirm แล้ว ผมก็มากด save to device ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ อ่าแล้วก็รอมัน save success นะครับกันเนี่ยถ้าสมมุติมันบันทึกข้อมูลลงตัวเครื่องสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วมันก็มีให้กดโอเคเพื่อปิดหน้าต่างนะครับ ทีนี้ผมจะจำลองการสแกน นะครับ ดูผลลัพธ์ว่าอ่าหลังจากที่ผมตั้งค่าแบบนี้ไปแล้วเนี่ย มันสแกนได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ ก็ใช้บาร์โค้ดลังตัวเดิมนะครับ ที่หน้าจอเนี่ยถ้าสแกนเสร็จมันจะมีเลขวิ่งนะครับแต่เดี๋ยวผมลองสแกนตัวนี้ก่อน อ่ะเนี่ยอันนี้คือสแกนสำเร็จแล้ว ถ้าไปเทียบกับต้นคลิปเนี่ยต้นคลิปมันยังไม่มีเสียงตอบกลับนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวหน้าจอ มันก็จะมีตัวผลลัพธ์วิ่งมา ตัวเลขตัวนี้ก็คือตัวเลขของตัวบาร์โค้ดหลังที่ผมได้สแกนไปนะครับ ทีนี้ผมจะมาให้ดูข้อเสียนะครับของการตั้งค่าให้มันรองรับกับบาร์โค้ดอีกประเภทนะครับ แล้วมันไปส่งผลให้บาร์โค้ดประเภทที่เราใช้งานปกติ หรือว่าอาจอาจจะไม่ได้ใช้งานนะครับ อาจจะใช้งานน้อยเนี่ยมันมีปัญหานะครับ ก็คือตัวนี้ บาร์โค้ดแบบ EAN สิบสาม นะครับ บางทีเนี่ยมันจะสแกนไม่ติด เนื่องจากว่าพอเราไปปรับความสว่างเนี่ย พวกบาร์โค้ดที่มันแบบ เป็นตัวบางๆอย่างเงี้ยครับ มันจะสแกนมันจะอ่านไม่ได้ ก็เท่ากับว่ามันก็จะสแกนไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับ บางทีมันมันจะยิงติดยากขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ จริงๆเนี่ยตรงนี้ก็มีปัญหากับทั้งบาร์โค้ดแบบแท่งแบบนี้นะครับ หรือเป็นหรือจะเป็น คิว อาร์ แบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า คิว อาร์ เนี่ยบางทีตัวที่มันเป็นจุดเล็กๆ มันอาจจะหายได้ เนื่องจากว่าตัวนี้เราปรับความสว่างให้มันสว่างขึ้น คิว อาร์ มันก็จะอ่านได้ไม่เต็มอาจจะตกไปบางจุดนะครับ แต่อันนี้เนี่ยก็คือสแกนได้นะครับ แต่บางครั้งบางทีเนี่ย ก็สแกนไม่ติดได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อควรระวังที่ทีมงาน ให้เป็นให้ให้เป็นข้อควรระวังไว้ให้เป็นข้อพิจารณานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตั้งค่าการแก้ไขตัว format การอ่านบาร์โค้ดของเครื่องสแกนแบรนด์ Newland นะครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ